สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Car Audio on Tour อยู่กับผม ดี เจ เอ ครับผมวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาดูในเรื่องของการแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมและเป็นช่วงที่น่าตื่นตาตื่นใจตรงที่ว่านะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลังครับผมเป็น มิดโล ล้วนๆครับผมเป็นการโชว์ เอส คิว แอล ไม่ใช่เป็นการแข่งขัน เอส คิว แอล นะครับผมเดี๋ยวให้ดูของแต่ละรุ่นแต่ละทีมเลยนะฮะ เราจะให้ดูกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศของงานแข่งขันบรรยากาศที่นี่ร้อนมากครับอยู่ที่อำเภอบางบาลนะครับวัดเก้าห้องนะครับรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดงานนะครับก็คือเราจะทำบุญด้วยนะครับจัดโดยสองกันยางร่วมกับเคเลดเลนนะครับหรือว่าพี่กุ้งนะครับผมอ่ะให้ดูนี่ให้ดูถึงบรรยากาศอ่ะ
โอเคยัง
นี่บรรยากาศสดๆของในงานเลยนะครับผมนี่ผมยังไม่ได้เปิดโชว์กันนะเพราะนี้เป็นคือช่วงของการแข่งขันกันอยู่ก็เป็นช่วง
ของใคร
test อยู่นะครับช่วงนี้เงียบผมก็เลยอาศัย ช่วงเวลาเนี้ยนะครับในการ มาถ่าย ถ่ายรายการไปด้วยนะครับก็มีหลากหลายทีมครับมีหลากหลายแบรนด์ผลิตภัณฑ์นะครับอ่ะดูเอาเองแล้วกันอันนี้ก็โมไทยออดิโอแม็กนะครับมีสองกันยางมี อันนี้ก็จะเป็นของพี่หนุ่ยนะครับจรัญสามสิบห้านะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่พี่หนุ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ร้อนมากครับ
ร้อนมากนะครับก็จะมีหลายๆทีมนี่ นะครับ อันนี้แบรนด์แบรนด์กัปตันอันนี้น่าจะแบรนด์กัปตัน นะครับแล้วก็นี่สีชมพู ไอดอล เอส พี แอล นี่ในแบรนด์ของมีซับวูเฟอร์ยิงหน้าเอ้ยเดี๋ยวผมไปลองลองฟังดูนะเห็นไหม ใหญ่อลังการมาก นะ นี่ครับ ยกดำครับวันนี้พามาดูยกดำล้วนๆเลยนะครับเอ็กเลนี่เห็นไหมนะครับ All New ครับ All New Team นี่ทีมงาน All New Team ครับผมแบรนด์ผลิตภัณฑ์ All New ครับจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับโดยพี่ชายนะครับ เอ่อ คลังเสียงคาออดิโอคลังเสียงอิเล็กทรอนิกส์ถูกป่ะนี่พี่ชายพี่ชายเดี๋ยวดูพี่ชาย นี่จูนอยู่นี่ พี่ชายจากสิงห์บุรีนะครับผม นี่ให้ดูถึงบรรยากาศของงานครับวันนี้ ดูให้เต็นท์ แต่ละแบรนด์แต่ละผลิตภัณฑ์นะครับมาจูนโอ้ยมีการจูนแบบ แต่ละคือเทคโนโลยีของการเล่นเครื่องเสียงรถยนต์สมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ manual นะครับเป็น pre หรือว่าเป็นดิจิตอลนะครับแต่ก็อยู่ในสายงานเดียวกันทั้งหมดคือใช้กติกาเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น เอส คิว แอล หรือ เอส พี แอล เอส คิว แอล ก็คือฟังเสียงเพราะนะครับบางที pre อาจจะชนะหรือว่า ดี เอส พี อาจจะชนะก็ได้อันนี้เขาไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์มาในรุ่นของดิจิตอลกับ manual นะครับหรือว่า เอส พี แอล ที่เป็นแบบว่าวัด ดี บี ก็คือคุณทำยังไงก็ได้ให้เสียง ดี บี ออกมาได้สกอร์สูงที่สุดนั่นคือผู้ชนะเราจะไม่ได้บังคับว่าจะเป็นเอ่อเป็น pre หรือว่าเป็น ดี เอส พี นะครับผมนี่บรรยากาศไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆอันนี้อันนี้ ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นดิจิตอลนะครับผม ทีมงานเอ็กเล เห็นไหมครับบรรยากาศที่นี่ร้อนมากไหมคลิปสั้นๆนะครับช่วงนี้นะครับอยู่ที่บางบาลนะครับผมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยานะครับวัดเก้าห้องนะครับผม บรรยากาศในวัดเลยนะครับก็จะมีหลากหลายทีมจัดโดยสองการยางครับผมแล้วก็เคเลนเลนบรรยากาศร้อนมาก เดี๋ยวเข้าสู่พิธีกรทางภาคสนามกันต่อนะครับโอเคคลิปนี้นะครับสั้นๆครับผมให้ดูถึงบรรยากาศของในงานครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย